เนี่ยค่ะถึงวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ก็ Flip เนี่ยจะมีฟังก์ชันของอ่ะทำอะไรนะครับเอาวันเกิดวันเกิด
วันเกิดแล้ววันเกิดแล้ว
โอเค
วันเกิดทำอะไรมานะอ๋อก็จะไปงานเขาเรียกว่าจัดงานวันเกิด ซึ่งเอาจริงเป็นการจัดงานที่ผมไม่ได้จัดงานวันเกิดมานานมากแล้ว
อิ่มเอมไหมอิ่มเอมไหม
เหนื่อยเหนื่อยตอนนี้เหมือนพูดอยู่เหมือน
พิธีกรรับบทพิธีกรครับบทพิธีกร
พูดให้หน่อยเล่าให้หน่อยเพราะตอนนี้รู้สึกเหนื่อย
ก็คืองานวันเกิดนะครับ ก็เรียนเชิญอ่าพี่น้องน้องเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับ โดยโดยการนัดหมาย
ใช่อันนี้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 นัดหมายอันนี้นัดหมายทุกคนนัดหมายใช่
ใช่โดยการนัดหมาย ใช่ครับมาที่งานนะครับ ก็จัดขึ้นที่เอ่อที่เอ่อ
หนึ่งพันสองร้อยคือตอนแรกอันนี้พูดตรงในสคริปต์เขาเขียนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจริงๆแล้วพอเราเห็นนะมันเราก็เลย
เออมันนัดหมายมา
เออแต่เรามีไมโครโฟนเราสามารถแบบอืม
ใช่
ใช่
ที่ไหนนะไปเจอกันที่ไหนคะ
ก็
ที่โรงแรม
ไม่ใช่โรงแรมอ่ะมัน
สรุปวันเกิดใครใครไป
อะไรนะ
สรุปใครไปได้ไปไหมพี่เดได้ไปไหม
มัน
ได้ไปได้ไปได้เป็นผมก็ได้มีโอกาสบาซาแบงคอกก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานวันเกิดตัวเองดดีใจมากครับที่ได้เห็นทุกคน
เออบาซาแบงคอกนี่พี่เขาบอกบาซาแบงคอก ได้ครับก็ก็ที่งานก็มีแบบเอ่อแขกรับเชิญมานะครับ อย่างคุณแม่หมูอย่างเงี้ยครับแม่แม่แท้ๆของคุณเตตะวันครับ
อืม ใช่ได้มาร่วมงานนี้ด้วยในฐานะแขกรับเชิญ
ก็มาร่วมงานด้วยครับ อ่าคุณรู้สึกยังไงครับ
ใช่
ที่คุณแม่คุณมาร่วมงาน
ก็ ดีใจมากตื้นตันครับผมแล้วก็ดีดีใจที่แม่ได้ได้มีพื้นที่สื่อ
อ่า
นะเพราะแม่ เพราะแม่ห่างหายจากวงการไปนานแล้ว
เออมันก็เป็นวันเกิดอีกปีหนึ่งที่ผมว่าแบบยิ่งใหญ่ของเตเขานะครับ ก็
เออใช่ใช่อย่างที่บอกไปเพราะว่ามันเป็นแบบเธอเธอจัดทุกปีปะ
ดี อ่าไม่ทุกปีครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบจัดที่แบบทำบุญอะไรทุกเกือบทุกปีใช่
ใช่แต่ผมมาเพิ่งเพิ่งมาจัดแบบไม่ได้จัดมานานแล้วอะไรเงี้ย
แต่ปีนี้ ปีนี้ทำบุญใหญ่ด้วยครับนี่
ใช่
ครับตอนนี้ปิดปิดรับบริจาคไปยัง
ปิดรับบริจาคปลายเดือนนี้ครับ ซึ่งรู้สึกว่าเนี่ยแหละก็ซัมซุงก็เป็นหนึ่งในนั้นเรารู้สึกว่าอยากขอบคุณแบบแฟนๆที่สนับสนุนเราลูกค้าที่จ้างเรา
ใช่ อืมแต่เทปนี้แต่เทปนี้ on เดือนหน้านะ
อ้าวเหรอ
เลย
<laughs> อ๋อวันนี้
โอเค
on เดือนนี้
ใช่ก็เลยตัดสินใจเนี่ยแหละครับ ก็คือทำบุญช่วยกันสร้างอ่าสร้างโรงพยาบาลกับอ่าเป็นทุนการศึกษาให้กับนิสอ่านักศึกษาแพทย์ครับผม
อืม
ใช่
ตอนนี้ยอดไปเท่าไหร่แล้ว
คือวันนั้นที่บริจาคอะยอดของแฟนๆรวมกันอยู่ที่ประมาณประมาณแสนสองเก้าแล้วผมแบบใส่เพิ่มอีก
ครับ
แปดแสนก็คิดว่าถ้าสมมติปิด
on top อืม
ปิดเดือนถึงล้านได้ก็จะ happy มากครับผมแต่ว่าอันนี้คือหมายถึงว่าไม่ได้เขาเรียกว่าการทำบุญก็เป็นเรื่องของการแบบเขาไม่ไม่ได้บังคับใครใช่ก็คือใครอยากแบบเออร่วมทำสิ่งดีด้วยกันก็ก็ ก็ร่วมกันได้ครับผม
ตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่เนาะ
มีเวลามีเวลาอยู่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงคะต้องไปบริจาคไปมอบเอง
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์อีกทีเดี๋ยวผมมีขอคิดก่อนยังไม่ได้ทันคิดว่า <laughs> ได้เดี๋ยวคงคงไปบริจาคเองแหละโอโอนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ปีนี้ปีนี้ก็ดูพิเศษนะคะพี่เต
ใช่ครับผม
ได้ทำบุญใหญ่ด้วยได้เจอแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างสำหรับเราใน
ก็เขาเรียกว่ามันก็เหมือนเป็นการเขาเรียกคือเวลาเราทำงานทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเหมือนแบบมันก็จะมีความแบบ เครื่องอืดเครื่องช้าเครื่องอืดนะการมาแบบเจอทุกคนในวันเกิดแล้วก็ได้แบบอะไรมันเหมือนได้แบบเคลียร์ cache เคลียร์แรมอะไรเงี้ย
ล้าง
มันเหมือนทำให้เราแบบเออได้มีแบบมีพลังใจในการทำอะไรแบบเออเหมือนแบบ restart อีกทีได้ไหมเริ่มต้นอีกทีได้ไหมครับ
ปีนี้เห็นว่ามีน้ำตาด้วย
ไม่มีครับผม
ไม่มีหรอ
ไม่มีมีไม่มีครับผมอาจจะแบบอาจจะเป็นข่าวลือ
ลึกอีกแล้ว
ข่าวลือ ก็นิดหน่อยใช่ก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่อาจผมเป็นคนที่ไม่ค่อย พูดความรู้สึกอะไรเงี้ยมันแบบบางทีมันก็เก็บสะสมมาเยอะอะไรเงี้ยก็ ขอโอกาสระบายออกมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ปีนี้สามสิบสองแล้วมีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
ครับไม่มีอะไรพิเศษครับ
มีอะไรพิเศษไหมก็
สามสองไม่ใช่สามสามเหรอ
สามสอง
สอง
อ๋อโอเคโอเค
ก็ความพิเศษก็คือ สวัสดีครับ ความพิเศษก็คือ นั่นแหละผมว่าทุกปีก็จะมี vibe ของมันนะครับคือเราเราเราโตขึ้นทุกปี หมายถึงสิ่งรอบตัวหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะถึงแม้มันจะเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างมันเติบโตขึ้นไปพร้อมๆเราเนี่ยนี่คือความพิเศษแล้วครับ
พี่นิวมีอะไรพิเศษ เออมีอะไรให้ไหมอ่ะ
ยังยังไม่ได้ให้อะไรเลยครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออก็ มันเหมือนอยู่อยู่กับเพื่อนมานานแล้วครับก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาหาโอกาสอะไรมามาเรื่อย
อ่า วันนั้นเลี้ยงข้าวกะเพราเนื้อวากิวผมไปแต่ลืมไปว่าเขาติดเงินอยู่พันหนึ่งพอดีก็เลยถือว่าไม่ได้เลี้ยงก็คือก็เป็นการคืนเงินทางอ้อมใช่
ๆแต่เลี้ยงแต่เลี้ยงแต่ แต่เลี้ยงไปพันเก้าก็เลยเออ
พันเก้าที่ไหนพันเดียว
โอ้ยไปถามน้องข้างล่างได้เลย
แปดเก้าเก้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นสองร้อยกว่าบาท
แปลว่าเรายังทวงอยู่จะต้องมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่
คิดไปคิดไปยังคิดไปยัง
อะไรนะครับ
ไม่แล้วล่าล่าสุดล่าสุดไปดูคอนเสิร์ตพี่โตก็ยังไม่จ่ายเงิน
ใช่ก็ซื้อให้อีกจ่าย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายเงิน
<laughs> ก็คือเขาเรียกว่าสำรองสำรองไปก่อน
สำรองไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อของคืน
สรุปพี่เจก็คือให้นิวตลอดเลยนิวยังไม่ได้ให้อะไรเลย
ใช่ เออเอา
เดี๋ยวรอทีเดียวครับเป็นก้อนใหญ่ใช่ครับมัน feel เขาเราให้เขาเป็นบำเหน็จแต่เราเอ้ยเราให้เขาเป็นบำนาญแต่ว่าเดี๋ยวเขาคืนเป็นบำเหน็จ
นาน
เราอยากได้อะไรเราอยากได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาพูดไหมแบบเหมือนแบบเอออยากได้อยากได้อยากได้อะไรเงี้ยแต่เราแบบไม่ get หรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
ส่วนมากส่วนมากเขาเขาซื้อเองหมดแล้ว
ก็มีแพมๆไปหลุดไปหลุดไปบ้างไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าหลุดหลุดไปว่านั่น
ใช่เขาบอกเบอร์ก้งเบอร์ก้งเบอร์กินอะไรอย่างเงี้ยเขา
เบอร์กิน <laughs> เบอร์กินพีพีอะสิ <laughs> อะไรนะ
ใช่นะครับ
มีเตรียมอะไรไว้ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
แต่เรามีเกริ่นเกิดเรื่องนาฬิกาหรูไป
ได้ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยครับผมแต่มั่นก็
ใช ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าก็เลยลองพูดอีกทีตรงนี้ครับ
รอดูแล้วกันเนาะว่าจะได้หรือว่าไม่
ได้เพราะว่าเพราะว่าใช้เขาบอกจะใช้เงินที่ที่ยืมไปอะเอาไปซื้อ
ครับผม
อ๋อ ก็คือเอาให้คืนเอาอย่าง
จะถ่ายครับ
ถามเรื่อง